สวัสดีครับ วันนี้ช่องเลาะเที่ยวนะครับ ได้พามาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในอำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ นั่นก็คือ เขื่อนห้วยค้อนะครับนี่ตรงจุดนี้นะครับ ถ้ามองลงไปจากฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบบึงน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ในอำเภอนาเชือกนะครับ ก็เป็นบึงใหญ่มากนะครับ บึงห้วยค้อนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะมีประชาชนเนี่ยครับที่ทำเป็น ที่ปลูกผักแล้วก็น่าจะเป็นกระชังปลาครับที่อยู่ที่มองเห็นอยู่ไกลๆครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอำเภอนาเชือกนะครับ นี่ครับมีสะพานไม้ขึ้นให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีปลูกผักปลูกอะไรกัน เต็มเลยครับ มีศาลานั่งพักนะครับ นี่ครับ ยืนบริเวณสันเขื่อนนะครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับค่ำๆเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะครับ ทางสันเขื่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ทางนี้ก็ จะเข้าไป ถึงนาเชือกเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับนี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่น่ามาเที่ยวนะครับ ถ้าหน้าเทศกาลสงกรานต์หน้าสงกรานต์หน้าอะไรนี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ว่า ประชาชนนั้นจะมาเที่ยวมาอะไรกันนะครับ หน้าสงกรานต์นี้ดีมากเลยเพราะน้ำนี่ อยู่ได้ทั้งปีนะครับ น้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงกลางนั้นก็จะมีเกาะมีอะไรนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ เขาเรียกว่าบึงห้วยค้อนะครับ หรือห้วยค้อนะครับ ที่เป็นจุดสำคัญ แล้วก็ข้างล่างนั้นก็จะมีเป็นให้สถานที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นสะพานไม้นะครับ ที่ตรงเขาทำไว้ข้างล่างก็มีประชาชนมาเที่ยวนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ มี รูปหุ่นปั้นอะไรปั้นนะครับ ให้คนเพื่อจะมาถ่ายรูปนะครับ ข้างล่างนี้เดี๋ยวจะพาเดินลงไปชมนะครับ ว่าเขาปลูกอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือทางข้างล่างหน้าเขื่อนนะครับ เนี่ยหน้าเขื่อนห้วยค้อนะครับ ถนนไปมาก็ไม่ไกลนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รถก็วิ่งกัน เนี่ยครับ นี่ก็มีประชาชนครับมาถ่ายรูปกันนะครับ ถือว่าเป็นวิวที่เย็นสบายมากเลยครับหน้า ร้อนมานี่ น้ำเยอะๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยครับ นี่เขื่อนห้วยค้อนะครับอำเภอนาเชือกครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับ ในอำเภอนาเชือกนะครับถือแวะมาฝั่งนี้จะไปไหว้พระไหว้อะไรก็สามารถไปที่พระธาตุนาดูนได้นะครับ ก็ไม่ไกลจากพระธาตุนาดูนนะครับ ประมาณสัก25 กิโลนะครับจากห้วยค้อนี่ไปนะครับ ประมาณ 25-26 กิโลก็จะถึง องค์พระธาตุนาดูนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางผ่านอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ว่า น่ามาเที่ยวนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ช่องเลาะเที่ยวก็ได้พามา เที่ยวนะครับชมกับ จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอำเภอนาเชือกนะครับ เป็นห้วยค้อนะครับ เป็นเขื่อนนะครับสวยงามมากเลยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ว่าน่ามาเที่ยวชมนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นที่เขาปลูกผักปลูกอะไรนะครับมีกระชังปลาอะไรเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรกันนะครับ ตอนเย็นๆนี่ประชาชนก็จะมาเที่ยวกันนะครับถ่ายรูปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเดินลงไปข้างล่างไปชม ตรงสะพานไม้นะครับตรงนี้ เก็บภาพข้างบนให้ชมนะครับ ลมแรงเราลงมาจากฝั่งด้านสันเขื่อนนะครับ ของห้วยค้อนะครับนี่ครับ ห้วยค้อนาเชือกครับฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะพาเดินดูนะครับ ว่ามีหลายๆอย่างนะครับ ที่น่ามาชมเป็นสะพานไม้นะครับ แล้วก็มีที่เขาให้ ประชาชนนะครับ มาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับที่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปปูรูปอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะมีที่มาเช็คอินนะครับสะพานไม้ฮัก นาเชือกนะครับ ตรงนี้นะครับต้อนรับเป็นรูปปูรูปปลานะครับ นี่แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรกันเนี่ย <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักตบนะครับ ผักตบหรือผักอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นผักตบหรือเปล่านะครับหรือ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เขาปลูกไว้แต่ตัวนี้จะกินได้นะครับ นี่ครับก็คือทำซุ้มไว้ทำกังหันลมนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนมาเดินเที่ยวครับเดี๋ยวขึ้นสะพานดูนะครับมานี่เลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ ที่ เขาทำขึ้นนะครับ เพื่อว่าจะให้ประชาชนนะครับ มาเช็คอินหรือมาถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปชมนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ระวังนิดนึง ตรงพื้นนี่ก็ตรงนี้จากตรงนี้มาก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ทำเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับข้างบนก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่ มีตะแกรงนะครับนี่ก็จะมีประชาชนเข้ามาถ่ายรูปนะครับ ไม่รู้มาจากไหนเดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนว่าเขามาจากที่ไหน ไปมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับ
มาท่องเที่ยวค่ะ มาจากไม่ไกลหรอกค่ะเมืองพล
<laughs> มาจากเมืองพลครับ
ค่ะค่ะ
มาจากที่เดียวกันเลยครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น สะพานไม้แล้วก็ตรงข้างล่างเขาจะปลูกผักนะครับ เป็นพวกคะน้านะครับ คะน้าแล้วก็มีผักกาดดอกนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า แล้วก็มีข้าวโพดมีอะไรนะครับที่เขาหยอดตามหลุมนะครับฝั่งนี้ นี่ครับเป็นข้าวโพดเป็นอะไรฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นสะพานแล้วก็มี เอาหวด ที่นึ่งข้าวครับมาทำเป็นโคมไฟนะครับ เขาก็ถือว่าเขาทำได้สวยงามมากนะครับ ลองแพนดูฝั่งโน้นหน่อย
จะยืนได้ทันก็
ตรงนี้ ดูโดยรวมนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมองเห็นเขื่อนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เราก็สามารถเดินเที่ยวนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ก็มาเดินเที่ยวมาเดินถ่ายภาพนะครับนี่ครับข้างล่างเป็นสะพานไม้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างนี้เขาก็ตกแต่งนะครับถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ว่า น่ามาเที่ยวนะครับ ถ้ายิ่งหน้าตอนสงกรานต์เนี่ยยิ่งจะโอเคมากเลยนะครับ เรื่อยๆ นี่นะครับคือสะพานไม้เริ่มขึ้นมาจากตรงโน้นเลยครับ ก็จะมีการปลูกผักปลูกอะไรนะครับ เก็บฟางเก็บอะไรไว้นะครับนี่ครับ ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ นี่คือภาพโดยรวมนะครับ ข้าวเขาก็จะเกี่ยวไปแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาเดินเที่ยวเดินชมนะครับเดินเล่นนะครับเขาก็มีจุดที่ว่าให้ถ่ายรูปนะครับ เป็นแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปนะครับนี่ครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ อยู่ตรงห้วยค้อนะครับอำเภอนาเชือกนะครับ นี่นะครับ อยากให้ดูภาพสวยๆโดยรวมนะครับนี่ แจ่มๆนะครับ ก็จะมีประชาชนนะครับที่มาเที่ยวกันแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ ถ้าตรงตอนที่มีข้าวหรือข้าวออกรวงตอนข้าวเขียวๆนี่ก็จะสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับฝั่งทางโน้นก็จะเป็น สันเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับนี่ครับ ของจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอนาเชือกนะครับ ติดกับทางรถนะครับที่ว่าจะไป ออกมาจากอำเภอนาเชือกนะครับหรือจะไป ที่ว่าพระธาตุนาดูนก็ได้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ นี่ครับ ควายที่ชาวบ้านนำมาเลี้ยงนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย
ใส่เพลงกับใส่คน คนกับหันน้ำกล่อง
สันเขื่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ถือว่าเป็น สวยงามมาก นี่ครับ นี่สันเขื่อนนะครับ ระยะทางก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ อาจจะถึงกิโลนึงก็ว่าได้นะครับประมาณกิโลนึง สันเขื่อนนะครับ ห้วยค้อนะครับ นี่ครับฝั่งทางนี้ถ้า ถ่ายลงไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ครับ น้ำทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นบึงใหญ่ อยู่นะครับ เป็นบึงน้ำจืดนะครับ นี่ครับ นี่สันเขื่อน ใครมาถ่ายรูปมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากแล้วก็ตอนเย็นนี่ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้ามาวิ่งครับ รถก็วิ่งสวนทางกันได้นะครับ ถนนเลนก็ใหญ่อยู่นะครับ สวยงามนี่ครับ นั่งถ่ายบนรถให้ดู เขื่อนห้วยค้อ นาเชือกนะครับ ไปพระธาตุนาดูนก็ได้นะครับ ติดกันครับห่างจากพระธาตุนาดูนประมาณ 26 กิโล 25 กิโล 26 กิโลนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับที่เขามาปั่นจักรยาน นะครับวิวสวยมากเลยนะครับ ลองมาเที่ยวดูนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนาเชือกนะครับถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่ง นี่ครับด้านข้าง เดี๋ยวเอาให้ชมโต้ลมนิดนึง โอเคครับ วันนี้พามาเที่ยวเขื่อน ห้วยค้อ